โอ้ไฟคือดับ ดูใกล้ๆ นึ่งเห็ด นึ่งเห็ดนึ่งเห็ด โอเค ตอนนี้ก็มา ผมทำการ นึ่งเห็ดนะครับนึ่งเห็ดเก็บไว้ก็ กินแกงกินผัดกินอะไรแล้วก็ นะก็อยากนึ่งเก็บไว้ นึ่งแล้วก็แช่ตู้ไว้นะครับนี่ก็ เป็นเห็ดที่หามาได้เนาะนะครับก็ โอเค เป็นพ่อครัวบ่อยช่วงนี้นะครับ รู้สึกว่า เห็ดอาหารแล้วสิถืออกถือใจนะคุณคุณแม่บ้านคุณปุ้ยวสานไม่รู้ว่าหลอกให้เราทำหรือเปล่าก็ไม่รู้บอกว่าอร่อยเราทำอะไรก็อร่อย นะเราก็เลยต้องจัดตัว นะครับเราก็เลยต้องจัดนะนี่ตอนนี้ก็ เตรียมนึ่งไว้ก่อนนะ ไปล้างอุปกรณ์เตรียม ได้ยังได้ยังจะได้แบบ โอ้พอแล้ว พอแล้วพอแล้ว นี่ครับ พอแล้ว โอเคแล้วล่ะโอ้โดนไอฝุ่นควัน ยกขึ้นมาเดี๋ยว ยกไอน้ำ ได้แล้วล่ะ นี่ก็นึ่งเสร็จแล้วนะครับเห็ด อืมหอม อันนี้ผมนึ่งแบบเปล่าๆนะนึ่งแบบ ไม่ได้ใส่เครื่องปรุง นึ่งแล้วก็เอาไว้แบบแกงเอาไว้แบบอะไรต่อนี่นะปิดไฟ โอเค ตักก่อนครับ ใส่กระปุกไว้เดี๋ยวไปแช่เย็น ว่าได้อยากกินนะช่วงนี้ มันมีก็เลยนึ่งไว้ นึ่งนึ่งนึ่งสุกเกินบ่วะ นึ่งนึ่งนึ่งสุกเกินไปหรือเปล่าวะ <laughs> สุกก็พอดีแล้ว อุ่นอุ่นอุ่นแล้วก็ปรุงกินเลย <laughs> อุ่นแล้วก็ปรุงกินได้เลยนะ อืม ว่าได้กระปุกหนึ่ง เหลืออีก เหลือกระปุกนึง จะเต็มกระปุกละ กระปุกก็พอได้ใหญ่หรอกวะพอดีพอดี อ่า นึ่งสุกเกินจริงๆมันจะต้องแบบ ถ้าแบบว่าเอาไปแกงไปอะไรต่อนี่น่าจะแบบไม่ต้องนึ่งสุกปานนี้นะ อันนี้นึ่งนึ่งสุกเกิน โอ้น้ำอะไร สุกแล้ว เดี๋ยวตั้งไว้สักพักนะครับแล้วก็เดี๋ยวให้ความร้อนมันคลายสักหน่อยแล้วเดี๋ยวจะ ไปเก็บใส่ไว้ในตู้เย็นเนาะก็ นี่แหละฮะก็ยังไง เมนู นึ่งไว้ถนอมไว้เก็บเก็บไว้กินตอนตอนที่มัน เห็ดไม่มีนะครับเนาะ เอายกนี่ออกก่อน โอ้ยร้อน อู้ร้อน โอ้ย สะดุ้งเลย โอ้โห โอ้โห โอ้ เตา เตาพัง โอ้ ตายห่าเลย โดนปุยบนแน่เลยบัดทีนี้ ดับไฟก่อน ดับไฟก่อน โอ้หลักฐานหลักฐานอยู่ในคลิปชัดๆเตาพังมา งานเข้าอีก ดับไฟก่อนจะเข้าบ้านแล้ว เอาขี้เถ้า นี่ไว้ กบไว้ โอ้ เดี๋ยวเอาไปแช่ก่อน ไปแช่ก่อน มาปิดไฟแล้วครับ เอาเข้าไปเก็บแล้ว เข้าตู้เย็นแล้วโอ้ฝุ่นกระจายเลย เออ ให้ให้มัน กระจายความเย็นสักหน่อยตู้เย็นมันจะได้ไม่ต้องทำงานหนักเนาะ พัดลมเป่าสักหน่อยนึงแล้วเดี๋ยวค่อยเอาเข้าตู้เย็นครับ เรียบร้อย จบภารกิจครับ สวัสดีครับบาย